ไปใส่ปะพี่
พี่เนาะ กดลงมาค่อยถ่ายรูปเนาะ
ที่คนละสายพันธุ์ที่มุสลิมเขากินกันเป็นแบบนี้
พันนี้กินจุกอย่างเดียวกินดีไม่ได้
ยากเนี่ยนั่งคือซื้อเขาได้จังถือได้
เหนียวเหนียว
ใครเป็นคนทำมา เราเราเป็น
ทั้งหมดที่ไหนครับที่ไหน
สอง
สองไร่
จ้ะ
อันนี้ใบที่
จ้ะ ใบนี้ใบนี้คือต้นน้อยมากใบนี้
หมดแน่นอนแหละ
จะบังคับกัน เมียแล้วเก็บขึ้นอย่างเดียว
จะมาตู
เดินไปค่ะเดินค่ะไม่เห็นเดิน เอาแม่ใส่
ครับอันมันข้ามมันข้ามหน่อยเดียวมันข้ามแบบ
เป็นพวกมันยากป่ะครับ
ครับแต่แล้วยัดไปเลย
ศัตรูของผลสุกคืออย่าง พวกที่นะพี่ ถ้าว่าหนึ่งประมาณกี่ลูก
ทะเลาะหนึ่ง มันก็แล้วแต่หน่อยไงครับข้างล่างนะ
แล้ว หมดจากใจแล้วก็พูดหมดแล้ว
ของรัฐบาล ครับ
นะครับ นี่ ต้นอายุเท่าไหร่เนี่ยกี่ปีนะ อืม
หกปีห้าปีครับ
อืม ลำต้น
ท่าน นะครับ ท่านแววตานรทัศน์ในช่วงของ โควิด สิบเก้า นะครับแม้ว่า ในโอกาสที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางที่ทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสหัสขันธ์นะครับคุณหมอคม
การท่องเที่ยว ร้านอาหารโรงแรมที่พักอำเภอสหัสขันธ์และนางสุภีอนุมาตซึ่งเป็นเกษตรกรแบบเกษตรปลอดภัยค่ะรวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรรายใหม่นะคะที่มีศักยภาพต่อไปนะคะ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะที่ฉันขอ
อำเภอแววตานรทัศน์อำเภอสหัสขันธ์ แล้วก็คุณอินทผลัมสวนสุพรรณนะครับ กับผมได้นามอนุมาตนะครับที่ท่านได้ รายได้สร้างอาชีพใน
สาธารณสุขอำเภอครับคุณหมอจริยาชิตินังนะครับผมตอนนี้กิโลกรัมละ ห้าร้อยบาทนะครับผม
วันที่สิบห้ามกราคม
ก็ได้รับความสนใจนะครับจาก นักท่อง หนึ่งสอง ช่วยเชียร์ด้วยนะครับผมจริงแล้วครับท่าน ทรงพลใจกิมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จงใช้กำลังเต็มที่ครับ เสียงปรบมือนะครับ ตอนนี้ทางสวนก็จะเอาไปชั่งก่อนนะครับว่าได้กี่กิโลนะครับตั้ง สองเข็มมาแล้วนะครับก็ลดทันทีนะครับกิโลละห้า แต่ชั่งมีไหมครับผมขอแต่ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสวย แปดกิโลครับผมตรงเลยนะครับ
กิโล
ผม เกือบเจ็ดกิโลครับหกกิโลครึ่งนะครับตรงนี้ครับผม เจ็ดโลครึ่ง สามพันครับสามพันครับ พวงนี้ครับผม ราคาก็มอบให้กับทางคุณพ่อสุพรรณนะครับผมทางเจ้าของสวนนะครับ ทั้งภาพที่ โชว์อินทผลัมนะครับแล้วก็ในส่วนที่เห็นบรรยากาศนะครับที่สลับสับเปลี่ยน กันในบรรยากาศของสวน ใกล้เคียงกันนะครับ ก็เทียบชั้นสวนสุพรรณ นะครับถึง ท่านเลิศบุตรกองทองนะครับกองประชาสัมพันธ์จังหวัด นะครับแล้วก็ทางเขตจังหวัดนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ท่านกล่าวจาก หลายสำนักนะครับสำนักงานของกรมประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์จังหวัด นะครับแล้วก็ทาง หนังสือพิมพ์เครือข่ายของเดลินิวส์นะครับภาคอีสานแล้วก็ภาค พื้นนะครับที่คุ้มค่านะครับสำหรับการประชาสัมพันธ์สวนสุพรรณ
แปลงอินทผลัมนะครับ ซึ่งเจ้าของแปลงก็คือคุณสุพรรณและคุณสุพีเนี่ย เขาก็จะทำแปลงในระบบเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งผลผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้คุณภาพอย่างยิ่งเลยผ่านมาตรฐานคิวนะ ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการจัดแปลงจัดสวน เอ่ออย่างดีนะครับ เหมาะสำหรับ เอ่อ การที่ เอ่อ นักท่องเที่ยวโดยทั่วไปเนี่ยจะมาเยี่ยมชมในลักษณะของเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ นอกมาผมยังรู้สึกว่าโอ้ตื่นตาตื่นใจเลยว่า ทำไมถึงได้ เอ่อ ปลูกได้ แบบผลผลิตออกมาสวยงามนะครับ แล้วก็ดกอย่างนี้นะครับ แสดงว่าการบำรุงรักษาของเจ้าของสวนเนี่ยเขาดูแลอย่างดีนะครับ สักครู่นี้ชิมไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ หวานกรอบอร่อย รับประกันคุณภาพแน่นอนนะครับ แปลงนี้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ตำบลสหัสขันธ์ ถ้าเอ่อมาไม่ถูกเนี่ยก็จำว่าอยู่ติดติดกับวัด ภูข้าว แปลงนี้อยู่ติดกับวัดภูข้าว ชื่อแปลงสวนสุพรรณนะครับ สวนสุพรรณ
ผมปลูกห้าสิบต้นพื้นที่อยู่ประมาณสองไร่ครับ
ปีแรกให้ผลผลิตดีบ่
มันก็แนวออกปีแรกมันก็หายบ่คันหลายเนาะครับกับพอได้พอได้ชิม แจกพี่น้องเนี่ยก็ขายไปนิดๆน้อยๆก็มาปีสองปีสามก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อันนี้ผลผลิตปีที่ไหนครับ
อันนี้ผลผลิตนี่ก็อยู่ประมาณปีที่หก เพราะว่าต้นใหญ่สิบปีนี่
ปีนี้เริ่มสุกเต็มที่แล้ว
ครับ
ปีที่แล้วผลผลิตเป็นตันครับ
ก็ได้ตันตันเจ็ดตันแปดครับ
ขายจำหน่ายกิโลละ
กิโลละห้าร้อยครับ
ลูกค้ากลุ่มใดครับ
ก็ลูกค้าทั่วไปครับมาเพิ่นมาเที่ยว มา ทุกจังหวัด ทุกอำเภอ เพิ่นก็มาเรื่อย
เปิดขายทางออนไลน์บ่
ๆขายคือกันครับขายออนไลน์ก็ขายคือกัน พี่น้องเกษตรกร ที่คิดรักว่าจะปลูกอันบักอินทผลัมนี่ก็ มาเรียนรู้ จากผมได้ คือสวนสุพรรณบ้านโศกทราย ตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ